คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้ผมยังคงอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเขาบอกเมืองนี้มีแต่ของดีของอร่อยหนึ่งร้านที่วันนี้ต้องพามาบอกต่อคือร้านนี้ครับผัดไทยแม่เล็กสูตรสยามฟังชื่อก็รู้ว่าโบราณขนาดไหนแต่แอบบอกนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะว่ากรรมวิธีของเขาไม่ธรรมดาขายแบบนี้มามากกว่า สี่สิบ ปี กลิ่นเริ่มมาเดี๋ยวตามไปดูแม่เล็กกันหน่อยฮะไปครับ แม่จ๋า แม่หวัดดีจ้ะแม่จ๋า
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โห กลิ่นหอมมากหอมทั้งผัดไทยหอมทั้งควันฟืนมันผสมกลมกลืนไปหมดอ๋อนี่นี่เองคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเป็นผัดไทยขึ้นแท่น <laughs> เพราะนั่งอยู่บนแท่นแม่ขายมาสี่สิบปีแล้วเหรอครับ
ผัดมาตั้งอายุสี่สิบห้าปี
โอ้ตอนนี้แม่แปดสิบหกขวบ
แปดสิบหก
เดี๋ยวแม่จ๋าก่อนหน้านี้ก่อนแม่มาขายผัดไทยแม่ทำอะไรมาก่อน
ขายขนมครกมาก่อน
อ๋อ โอ้ขนมครก
ขนมผัดไทยนี่ก็ไปช่วยงานวัดนะ
เดี๋ยวเล่าหน่อยแม่แม่เอามาจากไหนไปขโมยเข้ามาแอบดูแอบส่องยังไงบ้างแม่
ไม่ได้ขโมยไปช่วยเขางี้แหละ
อ๋อเหรอ
เขาก็ให้ผัดที่แรกก็ผัดไม่ไหวนะฉันก็เลยผัดมาว่าเอารสนี้ใช่ไหมใช่ไหมอะไรงั้นก็ได้มาจากตรงนี้เนี่ย
อืม อ่า โอ้ก็เลยได้มานั่นเป็นที่มาของสูตรแม่แต่คุณผู้ชมผมแอบสืบทราบมาว่าจริงๆสูตรเด็ดของแม่เนี่ยเขานอกจากจะมีเครื่องมีน้ำผัดแล้ว
นั่นแหละ จ้ะ
สังเกตดีๆใต้ควันฮะนี่ฮะเป็นแบบเตาฟืนฮะ
เตาฟืน
ทำไมแม่ใช้แบบเตาฟืนล่ะครับ
เตานั่นใช้ไม่เป็น
อ๋อเตาแก๊สใช้ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยว
แต่มันดูแล้วมันมันสุกก่อนห่ามมันไม่สนิท
โอ้เพราะฉะนั้นของแม่เนี่ยเขาดังเรื่องของเส้นเนี่ยมันต้องนุ่มแล้วก็นิ่มนะฮะอันนี้ว่าเด็ดแล้วโบราณแล้วผู้ชมอีกหนึ่งสูตรของแม่อันไหนจะแม่น้ำผัดของแม่ครับนี่น้ำผัดของแม่สูตรพิเศษแม่ครับสูตรของแม่น้ำผัดนี่เป็นยังไงบ้างครับแม่
ลองชิมเลย
โอ้โหแม่ชวนชิมสดเลยเหรอ
มีส้มมะขามเต้าเจี้ยวน้ำตาลน้ำปลา
อ๋อ อ๋ออันนี้แม่วันหนึ่งเนี่ยผัดประมาณสักกี่ห่อครับแม่
บางทีก็สามร้อยสี่ร้อยห่อกัน
โอ้ต่อวันเนี่ยนะแม่นะสามร้อยแอบเห็นแม่ใส่ไข่ปกติผมเห็นผัดไทยใส่ไข่ไก่ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ของแม่
ยัง ไข่เป็ด
ไข่เป็ดจ้ะ
จ้ะ
ที่ใช้ไข่เป็ดเพราะอะไรครับ
เนื้อไข่มันมากกว่า และและไข่ขาวมันก็แข็ง
อืม
ไข่ไก่มันผัดแล้วไข่ขาวมันพาให้เส้นเละ
อืม โอ้เข้าใจแล้วสูตรของแม่เนี่ยนะฮะมีไข่ไก่ด้วยแต่แม่ไม่มีใส่เนื้อนะแม่เนาะ
ไม่ใส่ถ้าใครอยากจะทานกุ้งหรืออะไรก็เอามาใส่ได้
อ๋อเอาติดมาให้แม่ใส่นะแต่แม่ไม่ใส่ให้เองนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ใส่เองจ้ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นแม่เล็กผัดแบบนี้เนี่ยที่ดูผัดตั้งแต่เช้าร้านเปิดจนกระทั่งร้านปิดนะฮะจะกินข้าวทำอะไรก็นั่งอยู่บนแท่นบนเนี่ยยกเว้นตอนเดียวจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแกก็ลุกไปเข้าห้องน้ำด้านหลังนู่นนะฮะสุดยอดจริงๆแปดสิบหกปีแล้วอะ พูดไปพูดมาน้ำลายเริ่มไหลย้อยแม่จ๋าผมขอเอาเป็นแบบพิเศษได้ไหม
ได้
พิเศษใส่ไข่สองฟองนะแม่
ได้
แล้วเดี๋ยวผมไปนั่งรอตรงนู้นนะจ๊ะแม่
ได้
ไปเลยฮะอ๋อ นั่งรอตรงนี้หน่อย สดชื่นสดชื่นโอ้มาแล้วคุณผู้ชมฮะไม่ต้องรอนานสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมสั่งไปเป็นแบบพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไข่สองฟอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เครื่องเคียงทำไมแน่นขนาดนี้เครื่องเคียงมีอะไรบ้างครับพี่
มีมะม่วง มะนาวถั่วงอก
อืม
หัวปีหน้านี้มันจะไม่มีมะเฟืองเพราะมันแล้งไม่ค่อยออกจ้ะ
หัวปี อ๋อเหรอฮะเพราะฉะนั้นมาเนี่ยวัดดวงมามะเฟือง
ใช
เดี๋ยวป่ กติมะเฟืองเขากินเนี่ยมันเสริมรสชาติประมาณไหนวะเนี่ย
ใช่ มะเฟืองมันจะออกเปรี้ยวแล้วพอกินกับผัดไทยไปแล้วมันจะออกรสชาติกลมกล่อม
อืม ว้าวสุดยอดมากเลยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคุณผู้ชมฮะโอ้ยเยอะทีเดียวอันนี้เท่าไหร่พี่สามสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
โอ้ยราคาบอกเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วฮะมาลองดูคุณผู้ชมฮะนี่ครับผัดไทยของแม่เล็กฮะสีส้มแป๊ดเลยแล้วของแม่เล็กเนี่ยเขาจะทำแบบไม่แห้งอุ้ยหอมหอมหอม ใส่ถั่วมาแบบไม่กลัวโรงงานเจ๊ง อืม อืมหอมเพราะว่าเขาใช้น้ำตาลปี๊บเพราะฉะนั้นเวลามันหวานมันไม่หวานแหลมคุณผู้ชมฮะคือผมบอกเลยอ่ะไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงและเครื่องเคียงหน่อยมะม่วงถั่วงอกไปมะนาวป้าเขาให้ นี่คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าขาดไม่ได้คือนี่ฮะแคบหมูแล้วก็เปลวหมูที่ร้านแม่เล็กทำเองบอกเลยความกรอบอร่อยไม่แพ้ใคร กรอบมากๆ คุณผู้ชมท่านใดนะฮะแวะเวียนมาที่จังหวัดอ่างทองมากันได้นะครับที่ผัดไทยแม่เล็กสูตรสยามขอแนะนำหน่อยหนึ่งเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าจะหมดก่อนเที่ยงแนะนำเลยให้มาไวๆแล้วกันมาง่ายๆคุณผู้ชมฮะอยู่แถวเยื้องกับหน้าวัดจุฬามุนีนะครับตรงนี้จะเป็นคลองชลประทานและนี่แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของจังหวัดอ่างทองที่วันนี้เจษฎาอยากจะบอกต่อจากกันไปด้วยฟีลกู๊ดอร่อยๆแบบนี้แล้วกันครับ อ่า อืม ขนลุก